เฮ้ย มาไงเนี่ยอะ
มึงนี่มันคน ไม่จริงใจกูมาเมื่อกี้ต้องนานแล้ว กูเพิ่งปีนผ่านมึงไปเมื่อกี้เนี่ย ไอ้เหี้ยเหมือนบ้านเรา ดีนะมันยังอยู่
พี่นนท์นี่รุ่นเดียวกับพี่ตังปะ
ทางไหน
พี่ตังอ่ะพี่สตังอ่ะพี่ตังที่เป็นแดนเซอร์อ่ะคนละรุ่น
เฮ้ย
เราแก่กว่า
พี่แก่กว่า
แก่กว่า
ตอนเนี้ยเราไม่เจอกันแบบ
นาน
โหเป็นสิบปีไหมเนี่ย
ถึง
ถึงปะ
ถึง
ถึงแล้ว
ถึง
ก็ตั้งแต่
ตั้งแต่มหก
มหก
เออใช่
ตั้งแต่หนูอายุเท่าไหร่สิบแปด
ใช่ตอนนี้หนู
แปดปีแปดปี
หนูยี่สิบหก
แปดปี เออ
หนูยี่สิบหกแล้วอะ
แปดปีนะใช่แปด
อีกแป๊บนึงก็สามสิบแล้วอะ
ปียี่สิบห้า
เออ อายุเท่ากัน
หนูไม่แน่ใจว่า ในในความหมายของของพี่เจ้าของร้านเนี่ยหมายถึงอะไรแต่
เออ
มันคือการฉาย ฉายความเป็นตัวเองอะค่ะร้านฉายก็คือฉายในความเป็นอย่างเงี้ยค่ะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเอกลักษณ์ของ
อ๋อ
แล้วก็รวมถึงรูปภาพอะไรพวกนี้เลยป่ะ
ร้าน ใช่ด้วยความที่พี่เจ้าของร้านชอบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่กูรู้สึกนะว่า ร้านมีความเก๋นะเว้ย
อืม
มีความมีสไตล์เขาเรียกว่าสไตล์แล้ววินเทจ
ใช่ค่ะ
เออ
พี่เจ้าของร้านชอบพวกอ่ายุคประมาณยุคเก้าสิบชอบหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็ตอนเดินตอน
เครื่องเครื่องเล่นแผ่นอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเดินเข้าร้านมาเนี่ยมีความแบบกลิ่นอายแบบยุคเก่าๆเลยนะ
เก่าๆใช่
ใช่
นอกจากเครื่องดื่มมีอะไรอีก
อ่าที่ร้านคัดคัดก่อนได้ไหมขอขอนึกก่อน
ได้ได้แต่ตัดให้ตัดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวตัดให้พูดไปเลยเดี๋ยวตัดให้
ตัดให้พูดไปเลย
มีอะไรอีกวะอ๋อ
อยู่ร้านนี้จริงมั้ยเนี่ย
หนูก็อยู่ยังยังไม่ถึงเดือนเลยอะ
เด็กใหม่เด็กใหม่เด็กใหม่
เด็กใหม่เพิ่ง
พี่ตัดนะ
เด็กใหม่
มา
ตัดตัดออกอากาศ
ตัดออก
ออกอากาศไม่รอดแน่ช็อตนี้ ไม่น่ารอดช็อตนี้ไม่รอดแน่
เรียบร้อย
หนูมองหน้าพี่ฟิวแล้วหนูนึกถึงแล้วตอนนั้นที่เราที่เราถ่ายไอ้หนังสั้นกันอะ
อ่ะ
เราที่เล่นมุกที่บ้านพี่เอิร์ธอะ
เออ
เล่นมุกว่าถ้าร้อนให้เปิดแอร์
ใครอยากมีคน take care ให้เปิดใจ
ให้เปิดใจ เนี่ยคือหนูเห็นหน้าพี่ฟิวไว้แล้วมุกเนี่ยไม่แบบลอยขึ้นมาในหัวคิดดูว่ามันภาพทรงจำแค่ไหนอะ
ก็จริงๆอะนะคิดดูเรา เจอกันครั้งสุดท้ายคือตอนเราเด็กๆตอนนั้นหนูก็จะอายุสิบกว่าเหมือนกัน
เด็กใช่ ใช่ใช่สิบสิบเจ็ดสิบแปดช่วงนั้น
ใช่ น่าสงสารมากเลย
หนูหนูต้องเข้าไปไหมอะตอนนี้
ก็เดินมาสิ
เอาเดินมาสิ เอา
จริงๆชั้นสามเป็นสตูดิโอชั้นสี่เป็น ก่อนหน้าเนี้ยเป็นแลบ ปลูกต้นไม้แต่ทีเนี้ย
อืม
คือต้นไม้ <laughs> มันอยู่ยาก
อ๋อ
ก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นแบบ art gallery
อืม
ในแบบในแบบที่ที่แบบอยากทำกัน
อ๋อ ดีนะเท่ดี
ครับขอบคุณครับ
ไม่เคยเห็นแบบนี้แบบเจ๋งเลย
เหมือนเหมือน character เขาเรียกอะไรความชอบของตัวเองนั่นแหละทั้งหมดทั้งหมดก็คือความชอบของเราเองที่แบบเอ้ยอยากถ่ายทอดออกมาแล้วก็แบบให้คนมาลองมาดูแล้วก็ได้ได้แบบถ่ายรูปอะไรเงี้ยผมชอบให้คนแบบชอบจัดจัดให้เขาถ่ายรูป
อืมอืม อืม
ฝากร้านฉายด้วยนะครับก็เป็นคาเฟ่เล็กๆใน ชานเมืองจังหวัดระยองครับ